I was just gonna say that I'm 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 Yeah. That would be helpful. I was thinking about going to the beach. I was wondering if I was looking at hiking, um, I was
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel นะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ ก็จะพาทุกคนนะคะไปทำอะไรสนุกสนุกคือวันนี้ไม่อยากอยู่บ้านนะคะ รู้สึกอยากออกไปเจอแดดเจอลมนะคะเดี๋ยววิกกี้ก็จะไปปั่นจักรยานนะคะแล้ววันนี้วิกกี้จะไปคนเดียวนะคะ ก็ใครอยากรู้นะคะว่าปั่นไปปั่นจักรยานคนเดียวจะปั่นไกลแค่ไหนสถานที่สวยแค่ไหนรอชมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเอารถจักรยานใส่รถนะคะ ทุกคนคะ ยกมาจักรยานเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ เอวมันเคล็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย สะโพกด้านหลังขึ้นมา เลยก้นขึ้นมานิดนึงเจ็บทุกคน กำลังคิดจะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ เจ็บมากเลยตอนนี้ จะไปหรือไม่ไปดี เตรียมของอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกคน โอ้ปวด มันไม่รู้มันยังไงอะแต่ใจวิกกี้เนี่ยมันไปแล้วนะเนี่ย แต่ร่างกายวิกกี้ดูสิ โอ้ย เจ็บตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ย อุ้ย หรือว่าจะไปใกล้ๆแถวนี้ แถวไหนดีเนาะคิดก่อน จะไหวหรือเปล่า ก้มแบบนี้ก็เจ็บก้มลงไปอ่ะ ไปก็ไปคุณผู้ชม ไม่อยากอยู่บ้านอยากออกไปดูธรรมชาตินะคะ ไปค่ะ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะคะ ไปกันเลย ทุกคนคะ ตกลงไม่ได้ไปปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าเอวเคล็ด เอวด้านหลังเคล็ดทุกคน พอเอาจักรยานขึ้นไปบนรถกระบะเสร็จแล้ว กลับเข้ามาในบ้านรู้สึกปวด ปวดทุกคน ปวดมาก ปวดมากๆ แล้วก็ที่แน่ๆ คืนนี้นะคะ มีไปดูเกม ฮอกกี้เกม ซื้อสามีซื้อตั๋วไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก็ต้องไปทุกคนคอยดูว่าจะเป็นยังไง แล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานด้วย ต้องโทรบอกเขา ไม่ไม่รู้ว่าจะก้มจะอะไรได้หรือเปล่า มันมันมันจะเดินไม่ไหว มันเจ็บ เวลาขยับตัวนี้เจ็บทุกคน อยู่ดีๆไม่ว่าดีค่ะ โดนจนได้ดิฉัน เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงเราจะไปดูฮอกกี้เกมกันคืนนี้ ดูซิว่าวิกกี้จะไหวไหม จะรอดหรือเปล่า คอยดูนะคะ
Parked right next to you because when you parked, well, they took your marker down.
Takes two minutes for hooking. Time of the penalty, eight minutes, six seconds of the second period.
With the Avalanche one goal so far tonight, the season total is up to two hundred fifty-three and top Toyota sales donated five thousand three hundred dollars.
Let's go!
ทุกคนเกมสนุกมากค่ะ โอ้โห ชนะ สี่ต่อสอง นะคะ ลุ้นแทบตายคุณผู้ชม <laughs> ปวด ปวดหลังก็ปวด ต้องเล่าให้ฟังเลยนะว่าไปดูเอ่อฮอกกี้เกมเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ไปแต่คุณสามี แต่ว่าจ่ายเงินไปแล้วไงก็เลยต้องไป แล้วก็สุดท้ายคุณสามีนะคะ ก็เอ่อแจ้งเจ้าหน้าที่ที่นั่นนะคะ ว่าเราเอ่อ เหมือนหลังเอวเคล็ดค่ะเดินไม่ค่อยได้ไม่สะดวก เขาก็เลยให้นั่งรถเข็นคุณผู้ชมก็นั่งรถเข็นนะคะ ไปไปที่นั่ง แล้วเขาก็ให้ที่นั่งพิเศษอะไรอย่างเงี้ยให้นะคะ ดูแลแบบอย่างดีเลย จะไปเอ่อไปรับไปส่งคุณผู้ชมก็เลยแบบเออ ก็ยังชั่วหน่อย ไม่ไม่งั้นตายแน่ๆเลยคือเดินแบบมันมันใหญ่ไง มันเป็นเอ่อ สนามกีฬาที่ใหญ่ในใหญ่มากนะคะ เดินอะไรอย่างงี้ก็จะค่อนข้างลำบาก ก็เลยได้นั่งรถเข็นค่ะคุณผู้ชม ตอนแรกก็รู้สึกเขินๆประมาณว่า เออเหมือนคนพิการแต่จริง ๆ แล้วเออคือแบบมันช่วยเราได้เยอะนะคะวิกกี้ก็เออได้ไปสนุกมากคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน ขอนอนก่อนไม่ไหว ปวดปวดเอวมาก <laughs> ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ